การวางแผนการแข่งขันที่แน่นจนเกินไป ไม่สอดคล้องกับสภาพร่างกาย ทำให้น้องเมย์เผชิญกับอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า ในการแข่งขัน ออลอิงแลนด์ รอบ แปด คนสุดท้ายกับซุนหยู แม้เธอจะฝืนกัดฟันเล่นต่อ แต่ก็ทำได้ไม่เต็มที่ และเสียแต้มให้คู่แข่งอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายต้องยอมถอนตัว ระหว่างมีคะแนนตามหลัง สิบสามต่อ สิบเก้า ในเกมที่ สาม หลังจากการพักฟื้น แม้เธอจะหายเจ็บจนกลับมาแข่งได้อีกครั้ง แต่ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน อาการบาดเจ็บเกิดขึ้นซ้ำ ทำให้ต้องถอนตัวระหว่างการแข่งขันเป็นครั้งที่สอง ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียรอบ แปด คนสุดท้าย กับลินดาเวนี่ ฟาเนตรี ซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้ทีมผู้ฝึกสอนตัดสินใจนำวิทยาศาสตร์การกีฬา ระบบฟิตเนส และหลักการโภชนาการ มาช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของน้องเมย์อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังเน้นเรื่องของการฝึกสมาธิ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของเธอดีสม่ำเสมอ จนคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม้แบตที่จะเป็นยืนระยะในระดับโลกได้มันต้องมี standard ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องของความคิดเรื่องของสมาธิน่าจะสำคัญที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของการฝึกซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาเทคนิคทักษะต่างๆ ในเรื่องของแบตเนี่ยมันก็สำคัญควบคู่ไปด้วย เราเลยมานั่งมองถึงว่าสิ่งไหนที่เราควรทำก่อน เราก็มาเริ่มดูจากตัวเมย์ที่หนึ่งโอเคคือเรื่องร่างกายสองทักษะซึ่งเขาดีอยู่แล้ว แต่จะทำไงให้ดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสมาธิเนี่ยเราเพิ่งได้มาทำกันจริง ๆ แล้วหลังสวิสโอเพ่นประมาณก่อนแข่งอินเดียประมาณสักอาทิตย์หนึ่งซึ่งผลที่ได้เนี่ยมันก็ดีเกินคาด
ในขณะที่น้องเมย์กำลังลุ้นคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่บราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ และมีรายการสำคัญรออยู่ข้างหน้า จำเป็นต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายของเธอให้กลับมาฟิตเร็วที่สุด เพราะความเหนื่อยล้าจาก สาม รายการล่าสุด ทำให้สโมสรต้นสังกัด ออกกฎเหล็กงดให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนทุกแขนง จนกว่าจะจบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เมืองวูฮั่น ประเทศจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เนื่องจากหวั่นจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำปี สองพันสิบสาม ที่น้องเมย์ตระเวนให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหลายสำนักหลังคว้าแชมป์โลก จนส่งผลกระทบต่อตารางการฝึกซ้อมและฟอร์มการเล่นในสนาม ไพฑูรย์ นติวิริยพงศ์ ThaiPBS รายงาน